มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตูนก้อย อวดการ์ดแต่งงานสุดเก๋ครั้งแรกค่ะ งานแต่งใกล้จะถึงแล้วนะคะ ว่าที่บ่าวสาวก็จะวุ่นๆกันหน่อยกับการเตรียมงาน ล่าสุดนะคะ ตูนบอดี้สแลมหรือว่าอาทิวราคงมาลัยและก็ก้อยรัชวิน ทางทีมงานเพิ่งจะเอาการ์ดแต่งงานที่พิมพ์เสร็จใหม่ๆมาให้ ทั้งสองก็เลยขออวดการ์ดที่เก๋ไม่เหมือนใคร พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ในที่สุดการ์ดแต่งงานเสร็จแล้ว เย่เย่เย่หลังจากเมื่อวานลง EP จุดสตาร์ทไปทาง YouTube วันนี้การ์ดก็มาส่งถึงบ้านเลย ต่อไปจะมาเล่าเรื่องของการ์ดใบนี้ให้ฟังนะคะ ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรสำหรับเรา ทำไมกว่าจะเสร็จถึงต้องใช้เวลานานขนาดนี้ เพราะว่ามันพิเศษจริงๆค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ